หลังจากเกิดระเบิดขึ้นภายในหมู่บ้านมณียาวิลซอยวชิรธรรมสาธิต 12 แยก 4 เขตบางนาทำให้พนักงานกทมเขตบางนาถูกระเบิดได้รับบาดเจ็บ 3 คนหนึ่งในนั้นมีบาดแผลฉีกขาดที่มือขวาอีก 2 คนถูกสะเก็ดระเบิดที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อย
ไปมองคือ มันมามันก็ดังแล้วอ่ะ หูเนี่ย
ล่าสุดตำรวจสน.บางนาได้ติดตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่นำระเบิดไปทิ้งขยะได้แล้วนะคะมีด้วยกัน 5 คนค่ะอายุ 16 ปี 2 คนแล้วก็อายุ 17 ปี 3 คนตำรวจระบุว่าได้ไปขออนุมัติต่อศาลเพื่อออกหมายจับเยาวชนทั้ง 5 คนก่อนที่ญาติของเด็กจะติดต่อพาเด็กทั้งหมดเข้ามอบตัวเบื้องต้นจากการสอบปากคำทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้นำระเบิดปิงปองไปทิ้งเพราะเกรงกลัวความผิดรวมทั้งไม่คิดว่าจะเกิดระเบิดขึ้นในลักษณะนี้ สำหรับคดีนี้ตำรวจได้เบาะแสจากปากคำของพยานระบุว่าเห็นวัยรุ่น 4-5 คนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในหมู่บ้านก่อนจะมีปากเสียงทะเลาะกันเมื่อตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านของวัยรุ่นซึ่งอยู่ภายในหมู่บ้านและถัดจากจุดเกิดเหตุไป 6 หลังพบมีดดาบ 8 เล่มปืนปากกา 1 กระบอกก่อนจะเรียกเจ้าของบ้านซึ่งเป็นมารดาของเด็กไปสอบสวนและออกหมายจับในเวลาต่อมาค่ะ